มาสำรวจลำไยสวนใหญ่ครับ สวนใหญ่นี่ก็โอ้ก็ นี่ก็ลูกไอ้นี่ ลูกเท่านี้ก็ประมาณ เม็ดถั่วเขียวนะครับ อ่าสวนสวนใหญ่ครับ รีวิวไปที่แล้วเนี่ยก็เป็นสวนเล็ก อันอันสวนเล็กเนี่ยออกก่อน พ่น พ่นสังก่อออกก่อนอ่าลูกใหญ่กว่านี้นะครับ อ่าสวนนี้ก็ พ่นทีหลัง ประมาณ ประมาณยี่สิบวัน นะ ก็ออกออกทีหลังหน่อย อ่าลูกก็เล็กกว่า รู้สึกช่อจะยาวกว่านะ ส่วนใหญ่ รู้สึกจะพร้อมเพรียงกว่า ลูกอาจจะห่างกว่า ส่วนเล็กนะ อันนี้นะ ดูข้างบนเนาะ นี่ก็ช่อช่อยาว ช่อยาวครับยาว ยาวแบบรู้สึกจะลูกห่างกว่านิดนึง <coughs> ที่ที่ห่างอาจจะเพราะว่าเป็นเอ่อช่อมันยาวกว่าเนาะ ต้นนี้ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ไปดูต้นที่ใหญ่กว่านี้ ดูช่อยังไงเนาะ ช่อยาวหรือเปล่า อันนี้ก็ ใช้ได้นะศอกหนึ่งยาวประมาณหนึ่งศอก ครับเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กว่านี้เนาะ ครับ ต้นนี้ก็ ต้นใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะ ต้นใหญ่กว่า ช่อยาวเหมือนกัน ต้นนี้ออก ช่อทุกปีเลยครับทุกปีเลย ปีที่แล้วน้อย ออกน้อยปีนี้เยอะกว่า นี่เลยครับ ช่อยาวๆ ยาวยาวไปศอกเลยเนี่ย อ่า อันนี้ พรุ่งนี้อีกวันหรือสองวันก็จะได้มาพ่นก้วนเหนียวอีก นะครับ อ่าวันนี้มาสำรวจก่อน ยังไม่ได้เตรียม เครื่องหรือว่าถังพ่นยาเลย อ่ามาสำรวจก่อน อ่าช่อ ช่อยาวๆนะ สวยครับ อ่า เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ครับต้นนี้ ต้นนี้ยาวนะยาว ช่อหนึ่งศอกเลยครับ ช่อนี้ นี่เลยครับ ยาว นี่เลยปลายนิ้ว ครับ ช่อยาวแต่ว่าลูกห่าน ลูกเล็กกว่า เพิ่ง ไอ้ดอกแห้งยันจะมีอยู่ครับ โอ้ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่กว่า ต้นนี้รู้สึกจะ หนาแน่นกว่านะ ติดลูกเยอะกว่านี่ เห็นไหม ข้างบนก็มี ออกเต็มต้นเลย ต้นนี้ก็ ออกช่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นนี้ ครับไปไปดูไอ้ฝั่งโน้น อ่าครับ ฝั่งนี้ครับอ่า ต้นนี้รู้สึกจะออกช่อก่อนนิดนึง นะ เวลาฉีดยาฉีดสารก็ วันเดียวกัน รู้สึกจะออกก่อนอ่าลูกลูกใหญ่กว่านะ อ่า ลูกก็เท่า เท่าเมล็ดถั่วเหลือง ครับ นี่เลย ช่อยาวๆครับ อ่า ครับลูกเยอะกว่าปีที่แล้วนะต้นนี้ อ่า อ่าตอนนี้ปีที่แล้วไม่มีลูกเลยไม่ ออกออกช่ออยู่แต่ไม่ติด อ่ะ ปีนี้รู้สึก เต็มเลยครับ เต็มร้อย หนาแน่นเลย อ่าต้นเล็กอยู่นะครับ นี่ครับ อ่าลูกก็ เท่าไอ้หัวไม้ขีดไฟครับ ต้นนี้ เพิ่งจะติดครับ ที่จริงก็ต้องก็ต้องฉีดยาไปพร้อมเดียวกันครับ ขวดเหนียวครับ เชื้อราฆ่าแมลงด้วย เว้นไป เดือนเดือนครึ่งแล้วครับ ที่ไม่ได้ฉีดยาฉีดยาฆ่าแมลงอะไรเนี่ยหลังจากที่ ฉีด ฉีดผสมเกสรที่แล้วเนี่ย สวนเล่นนี่ก็ฉีดไปแล้ว เมื่อสามวันที่แล้ว แต่สวนนี้ยัง ก็จะรออีกวัน พรุ่งนี้เมื่อรุ่งนี้ครับ ฉีดยาข้าวเหนียวครับ ป้องกันเชื้อรา แล้วก็ฆ่าแมลงด้วย อันนี้น่าจะมีตัว ตัวแมลงปีกแข็งนะ เนี่ยมันมันจะแซะแซะไอ ไอเปลือก เปลือกลูกที่ยังเล็กอยู่เนี่ย แซะไปแซะมาถ้าขยายลูกแล้วมันจะ ลูกแตก เปลือกเพราะว่าเปลือกมันบาง ครับ ตอนต้นฉีดยาฆ่าแมลงครับ ฆ่าแมลงแบบไอ้เนี่ย แบบดูดซึม ครับต้นนี้ต้นเล็กนะไม่ใหญ่ แต่ก็ออกดอกออกช่อ โอ้เต็มต้นเลยครับ นี่ เยอะ ครับแล้วเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กว่านี้เนาะ อ่าในเลยวันนี้ ต้นนี้ก็ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยดก ลูกดกมากเลย ดก แล้วก็ลูกใหญ่ เอ เอ เต็มต้นเลยปีที่แล้ว อ่าปีนี้ก็ เยอะอยู่นะเยอะอยู่ นี่ ข้างในเนี่ยก็มี ข้างใน นี่เนาะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่สุดแล้วครับ ต้นใหญ่สุด ปีนี้ เต็มต้นเลยครับ ก็เพิ่งจะติดลูกครับ อ่า หัวไม้ขีดไฟเนาะ หัวไม้ขีดไฟก็มีถั่วเขียวก็มี เยอะครับ เดี๋ยวไปดู ไอ้ ต้นที่ อันนี้มันกิ่งนี้ก็ต้นเดียวกันแต่ว่าลูกใหญ่กว่า มีหลากหลายครับ หัวไม้ขีดไฟก็มี ครับ คืออันนี้จะจะต้องดูแลกันต่อครับ ไอ้เนี่ย ก็ก็เอาไม้ค้ำค้ำแล้วครับ ค้ำเรียบร้อยแล้ว ต่อ เดือนหน้าเดือนเมษาเนี่ยจะมีพายุอยู่ ครับ ต้นปีครับฤดูฝนต้นฤดูฝน อ่าอันนี้ก็จะ ถ้าไม่ ถ้าไม่เจอ พายุพายุลูกเห็บเนี่ยก็ ปลอดภัยครับ ก็น่ากลัวอีกเนาะพายุลูกเห็บ ต่อไปก็ต้องฉีดยาแล้วครับฉีดยา ช่อนี้ก็สมบูรณ์นะสมบูรณ์มากนี่ ช่อยาวเนาะ นี่ ใหญ่ ก็ รุ่นสวนนี้ก็ อยู่ใน รุ่นคราวเดียวกัน จะพร้อมเพรียงกว่า ไอ้สวนเล็กที่แล้วนี่ ลูกขนาดนี้ หัวไม่ขีดไฟเนาะ ครับสำรวจการ เรามาเตรียมยาเตรียมเครื่องครับ ครับอันนี้ก็ มารีวิว ลำไยก่อนพ่นยาเนาะ ติดลูก ก็ ก็เป็นที่น่าพอใจเลยครับ ลูกประมาณนี้เนาะ ออกออกช่ออยู่ เต็มต้นแล้วครับเต็มต้นเลย ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้นนี้ ต้นใหญ่ครับ ครับวันนี้ก็มารีวิว สำรวจ แมลงสำรวจ ผลอ่อน ลำไยนะครับ สวนใหญ่ครับ ว่าควรจะได้รับ การบำรุง ยาฆ่าแมลง เชื้อราเนาะ แล้วก็ มีไอ้ฮอร์โมน ครับ ต้องต้องฉีดยาฆ่าแมลงด้วยครับ อาจจะเป็น ไหลเป็นเป็นเดือนเดือนเศษเดือนครึ่งแล้วมั้ง น่าจะมีน่าจะมีแมลงเนาะ ที่ผ่านมาก็ ก่อนหน้านั้นก็ ฉีดกันอาทิตย์ละครั้ง อันนี้เว้นมาเดือน ประมาณเดือนครึ่งครับ อ่าวัน วันมะรืนนี้ครับฉีด ฆ่าแมลง ขั้วเหนียว ครับผม ครับ อ่าวันนี้ก็ มาสำรวจลำไยประมาณนี้นะครับ อ่าพี่น้องเกษตรกร อ่าดูแลยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะครับ อ่า ครับผมสวัสดีครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ผม